สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ มาเจาะลึกตลาดหุ้นในช่วงภาคเย็นวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะ ยังมีสัญญาณของการปรับฐานอย่างต่อเนื่องนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูภาพของดัชนีกันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นการย่อที่ลงมาค่อนข้างจะแรงนะคะ หลังจากที่ในช่วงภาคเช้า ดูเหมือนว่าจะลุ้นๆว่าเซ็ตนั้นจะมีโอกาสขึ้นไปอยู่ในแดนสีเขียวได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ แต่ปรากฏว่าตอนในช่วงภาคบ่ายย่อตัวลงมาติดลบหนักสุดเลยนะคะ ตอนนี้ลงมาที่ 1,520 จุดค่ะ ร่วงลงมาแล้ว 9 จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายเบาบาง 32,000 ล้านบาทนะคะ 5 อันดับหลักทรัพย์ค่ะ ตัวของ Jasmine นะคะ ย่อตัวลงมา 6% ยืน 5 บาท 55 สตางค์ True Corporation ลงมา 3% ยืน 12 บาท 40 iFEC ลงมา 15% นะคะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 11 บาท 90 สตางค์ค่ะ ตัวของ SCC บวกมาเปอร์เซ็นต์กว่ายืนที่ 532 บาท และ Advance นะคะ ย่อตัวลงมาเล็กน้อยค่ะ นี่เป็นภาพของดัชนีหุ้นไทยล่าสุดนะคะ แนวโน้มในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เรามีโอกาสหลุด 1,500 ไหมช่วงนี้พูดคุยมุมมองกับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ พูดคุยกันกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจค่ะ คุณกิตพลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะดูภาพดัชนีตอนนี้พยายามจะลงมาทดสอบที่ 1,500 จุดแล้วนะคะ มีมุมมองยังไงคะ 1,500 จะรับอยู่ไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าดูไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าตลาดที่พยายามจะผ่าน
ค่ะ
1,530 แล้วยืนไม่ได้นะครับ แล้วก็ปรับตัวลดลงมานะครับ ถ้ามาหลุด 1,520 เนี่ยจะเห็นการแกว่งลงเร็วไปที่ 1,500 นะครับ เพราะฉะนั้นก็แปลว่ามีโอกาสไปทดสอบ 1,500 ในเร็วๆนี้อยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าไปดูแล้วเนี่ยการลงไปทดสอบ 1,500 ถ้าหลุดเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าบนโครงสร้างของตัวหุ้นนะครับ มันจะดูไม่ค่อยดีนะครับ กลายเป็นว่าถึงแม้จะลงมา 1,500 แล้วอาจจะมีดีดเนี่ย แต่มันจะกลายเป็นโครงสร้างที่ดูแล้วมีโอกาสจะเป็นขาลง มากขึ้น หรือว่าขาลงในระยะต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเตือนนักลงทุนให้วางกลยุทธ์กันให้ดีๆครับว่าตัวของทางด้านช่วงนี้บริหารความเสี่ยงกันให้ดี วาง stop loss กันให้ดีนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือถึงแม้เราอาจจะคาดหวังว่าในบางจุดดัชนีจะมีการดีดได้ แต่ว่าสุภาษิตในตลาดหุ้นก็สอนเราอยู่เสมอนะครับว่าไกลกว่าที่นึกลึกกว่าที่คาดเนี่ยมันเกิดขึ้นเสมอครับ
ค่ะ อย่างนี้แล้วนะคะ ดูกรอบดัชนีน่าจะอยู่ในบริเวณไหนคะสำหรับสัปดาห์นี้แล้วก็ภายใน 1 เดือนนี้กรอบใหญ่ด้วยค่ะ
ครับก็ถ้ามาลุ้นตอนนี้นะครับ ความหวังก็คือ 1,520 นะครับ ถ้าไม่หลุดยังมีโอกาสที่จะเห็นการ ฟื้นขึ้นไปทดสอบ 1,550-60 ได้นะครับถ้าหลุดนี้เราคงเจอการลงเร็วและแรงไป
ค่ะ
1,500 นะครับแถวนั้นน่าจะมีดีดแต่ว่าเป็นการดีดที่น่าจะไม่
ค่ะ
powerful และเป็นการดีดที่มีโอกาสที่จะลงต่อครับเพราะฉะนั้นถ้าดูในกรอบของในหนึ่งสัปดาห์นี้นะผมคิดว่ายังอยู่ระหว่าง
ค่ะ
1,500 ถึง 1,550 นะครับแต่ว่าถ้าไปดูแล้ว กรอบดาวไซด์ถึงประมาณเดือนหน้าเนี่ยต้องบอกว่าฝั่งขาขึ้นก็ไม่น่าจะเกิน 1,550-60 เท่าไหร่แต่ว่าในฝั่งทางลงเนี่ยจะเปิดขึ้นมาที่ 1,450 ครับ
ค่ะ 1,450 นะคะยังเป็นดาวไซด์ที่เรายังมีโอกาสที่จะหลุด 1,500 จะด้วยซ้ำนะคะส่วนด้านบน 1,560 จุดนะคะการกำหนดกลยุทธ์ช่วงนี้ควรจะต้องกำหนดยังไงดูคะดูเซ็ตกลับมาเป็นขาลงอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าในภาวะกลยุทธ์ที่ทางขึ้นมันทำได้จำกัดนะครับสิ่งที่จะต้องทำก็คือการหาจังหวะที่ดัชนีฟื้นตัวในการที่จะแบ่งแล้วก็เพิ่มทยอยเพิ่มการถือครองเงินสดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าคุยหลายรายการมากเลยว่า ถ้าขายเสร็จแล้วมันขึ้นก็ไม่ทำผิดเลยก็ต้องบอกว่า อย่าไปซีเรียสครับเพราะว่าในภาวะที่ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นได้ไม่เยอะแล้วหุ้นเราอาจจะไม่ได้ขึ้นก็ได้ลองสังเกตดูก็ดีให้ดีว่าครับว่าวันนี้ดัชนีขึ้นหุ้นเรามันแป๊กอยู่กับที่เลยเนี่ยในเคสอย่างนี้ไม่ว่าจะหุ้นจะดีดหรือไม่ดีดสิ่งสำคัญก็คือถ้าคิดอะไรไม่ออกแบ่งขายออกมาตัวละ
ค่ะ
25% ก็ได้นะครับทริมทุกตัวแล้วก็ถึงดึงเงินสดกลับมาถือในมือจะทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการวางกลยุทธ์ถ้าลงมาแล้วเราจะไปจิ้มตัวไหนไม่ว่าจะซื้อเพื่อถัวหรือซื้อเพื่อเล่นสั้นเล่นเฉพาะการ
ค่ะ
rebound เนี่ยมันจะมี opportunity ในการทำได้แต่ถ้าเราถือหุ้นเต็มพอร์ตเนี่ยลงไปก็ทำอะไรไม่ได้ขึ้นไปก็ไม่ทำอะไรถ้าอย่างนี้เนี่ยจะมีปัญหาครับเพราะฉะนั้นตรงนี้วางกลยุทธ์ให้ก็คือคิดอะไรไม่ออกตอนนี้ขายออกมา1 ใน 4ครับ
ค่ะขายออกมา1ใน4นะคะมีกลุ่มไหนไหมคะที่เราควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้
กลุ่มที่มันระวังพิเศษไม่ได้มีเป็น sector ครับแต่เป็นอะไรที่ปีนี้ขึ้นมาเยอะๆนะครับให้ไปดูให้ระมัดระวังนิดนึงว่าหุ้นที่ปีนี้ขึ้นมาเยอะๆแล้วต้นทุนของราคาหุ้นปัจจุบันยังคงห่างจากต้นทุนเฉลี่ยของคนที่อยู่ก่อนหน้ามาพอสมควรอย่างนี้จะมีความเสี่ยงในการที่จะถูก
ค่ะ ค่ะ
take profit ครับ
ค่ะ
ถ้าไปดูแล้วจะเห็นว่าในช่วงไม่กี่วันมานี้หุ้นที่ลงแรงส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหุ้นที่ ต้องบอกว่าต้นทุนของคนที่มาก่อนหน้านี้ผมคิดว่าน่าจะค่อนข้างต่ำทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซูเปอร์ก็ดีตัว IFEC ก็ดีนะครับหรือว่าตัว ITD ก็ดีเนี่ยถ้าเราไปดู average ต้นทุนของคนที่มาระหว่างทางผมเชื่อว่ามันก็จะต่ำนะครับแต่ทีนี้พอถูกไล่ขึ้นเก็งกำไรขึ้นไปสูงมากๆเนี่ยในเคสอย่างนี้มันเสี่ยงต่อการทำกำไรได้เกือบจะทุกราคาเพราะฉะนั้นหุ้นอย่างนี้ครับที่จะเปิด downside ในช่วงสั้นครับ
ค่ะแล้วว่าเปิดดาวไซด์ในช่วงสั้นหมายความว่ายังมีความเสี่ยงที่จะลงได้อีกเหรอคะ
ใช่ครับก็วิธีดูต้นทุนเฉลี่ยง่ายๆที่สุดเลยถ้าใช้เครื่องมือทางเทคนิคมาช่วยก็อาจจะไปดูเส้นค่าเฉลี่ยจริงๆแล้วให้ดีควรจะ ควรจะดูต้นทุนเฉลี่ยคือเอาปริมาณหุ้นที่ซื้อขายกันวันนั้นคูณนะครับแต่ว่า
ค่ะ
วิธีที่ง่ายสุดแล้วก็ในทางปฏิบัติที่นักลงทุนทำได้เองก็คือการมาลองติดตามดูคร่าวๆในเรื่องของตัวเส้นค่าเฉลี่ยก็ได้นะครับว่าในช่วงอย่างน้อย3เดือนที่ผ่านมาก็แปลว่าประมาณสัก 75-100 วันนักลงทุนลองใช้เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ก็จะพอเห็นคร่าวๆว่าต้นทุนของเราวันนี้เนี่ยลอยจากระดับราคาคนที่มีหุ้นใน 75-100 วันเยอะหรือเปล่าถ้าลอยเยอะตรงนั้นคือความเสี่ยงครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตมาดูเป็นรายกลุ่มกันนิดนึงนะคะกลุ่มของพลังงานล่าสุดทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมีมุมมองยังไงคะ
กลุ่มพลังงานเรามอง underweight ครับยังไงก็ตามเรามองว่าหุ้นบางตัวในกลุ่มพลังงานอาจจะสามารถเลือกซื้อได้ต้องบอกว่าเรายังมองว่าราคาน้ำมันดิบมีโอกาสจะลงไปทำนิวโลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามองเพราะว่า supply น้ำมันดิบเนี่ยจะ peak ที่ประมาณแถวเดือน4เดือน5เราเลยมองว่าน้ำมันยังเป็นขาลงอยู่นะครับเพียงแต่ว่าหุ้นพลังงานบางตัวเนี่ยที่มีธุรกิจอื่นมาช่วยรองรับความผันผวนจากราคาพลังงานต้นน้ำเนี่ยจะเป็นตัวที่น่าจะ perform ดีกว่าตลาดโดยรวมแปลว่าตัวของดังบางจากตัวของอันปู ซึ่งมีธุรกิจไฟฟ้าอยู่ด้วยเนี่ยจะเป็นตัวที่ ลงก็น่าจะน้อยกว่าตลาดนะครับที่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เห็นภาพที่ดีขึ้นเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ดีกว่าตลาดครับ
ค่ะกลุ่มไหนที่พอจะลงทุนได้บ้างคะในช่วงนี้
ถ้ามาดูในช่วงนี้นะครับในระยะสั้นผมคิดว่าต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่อาจจะต้องไม่มองหุ้นที่เป็น yield play นะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าราคาพลังงานที่ลงตรงนี้เนี่ยไอ้หุ้นที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันลงส่วนใหญ่ก็จะรับมาระดับหนึ่งแล้วนะครับวันช่วงสั้นเลยกลายเป็นว่าบางทีเริ่มตื้อๆตันๆอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
yield play ที่เรามองก็จะเป็นตัวทางด้าน อินทัชนะครับตัวของแอดวานซ์แต่ว่าสิ่งสำคัญตรงนี้ผมคิดว่าอยู่ที่เรื่องของการวางกลยุทธ์ในเรื่องของระดับดัชนีก็คือเรามองว่าในเมื่อเรามองว่าตลาดมีโอกาสจะลงมาแถว
ค่ะ
1,500 นะครับแปลว่าในเชิงของการที่จะมา lead หรือมาอะไรก็แล้วแต่เราก็มี downside ถึง 1,400 ไปปลายก็แปลว่าทำยังไงก็ได้ให้ต้นทุนเราอยู่ประมาณ 1,500 หรือต่ำกว่าจะเป็นระดับที่เราสามารถแก้สถานการณ์ในช็อตต่อไปถึงแม้ว่าเราจะเจอความพลาดในการที่ว่าเจอตลาดลงมากกว่าที่เราคิดครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นกลุ่มที่ดูมีปันผลหน่อยนะคะ ค่ะแล้วก็
ใช่ครับแล้วก็ให้ดีก็คือพยายามเลือกหุ้นที่ PE ไม่แพงนะครับแล้วก็เพราะว่ามันตรงนี้มัน
ค่ะ
PE จะเป็นตัวช่วยจำกัด downside เราแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงหุ้นที่อยู่ในกลุ่มที่เดิมเคยมีการคาดหวัง PE สูงๆนะครับแล้วก็อยู่บน PE สูงมากๆพวกนี้เนี่ยกลุ่มทางด้าน โรงแรมโรงพยาบาลผมคิดว่าเมื่อไหร่ที่ถูก derate หรือว่าถูกการ PE เนี่ยปรับลดลงมาเนี่ยหุ้นพวกนี้จะลงได้เยอะโดยที่ไม่จำเป็นที่กำไรจะต้องลดลงเลยครับ
ค่ะสุดท้ายขออนุญาตย้ำกรอบแนวรับแนวต้านดัชนีนิดนึงค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่ากรอบแนวรับแนวต้านภาพใหญ่ในช่วงสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้าอยู่ที่ 1,500 ถึง 1,550 ครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือเราลุ้น 1,520 ถ้าไม่หลุดยังมีทางลุ้นในการดีดขึ้นแต่ถ้าหลุดมีโอกาสลงเร็วไป 1,500 หรือว่าต่ำกว่าครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณกิตพลไพรไพศาลกิจจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ 1,500 ถึง 1,550 จะเป็นกรอบดัชนีของสัปดาห์นี้โดยแนวรับอยู่ที่ 1,500 แนวต้าน 1,550 นะคะ และจับตาที่ 1,520 จุดค่ะ ถ้าหากว่าไม่หลุดนะคะ ก็ถือว่ายังลุ้นที่จะมีโอกาส rebound ในทางตรงกันข้าม ถ้าหาก 1,520 จุดหลุดขึ้นมา เรามีโอกาสทดสอบลงไป และโอกาสที่จะหลุด 1,500 ก็มีค่ะ โดยดัชนีวันนี้มาปิดที่ 1,520 จุดพอดีเลยนะคะ ก็ต้องดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้แนวโน้มเซ็ตจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ นี่เป็นมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ คุณผู้ชมคะทิ้งท้ายไว้ในช่วงนี้นะคะ ด้วยสัมมนาของรายการ Stop Loss นะคะ วันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วค่ะ รีบจองกันนะคะ รับอีก 5 ที่ค่ะสำหรับวันเสาร์เราจะไปเรียนหัวข้อ Super Trick การเลือกหุ้นเพื่อหาหุ้นซิ่งเก็งกำไรระหว่างวัน และการสร้างพอร์ตให้เติบโตโดยหุ้นระยะกลางระยะยาวนะคะ สอนโดยคุณประกิตสิริวัฒนเกตตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงส่วนวันอาทิตย์ค่ะ Hybrid Investor เป็นหัวข้อการเรียนหุ้นผสมผสาน Fundamental และ Technical เข้าด้วยกันนะคะ วิธีนี้จะทำให้พอร์ตของเราเติบโต พบกับคุณซันกระทรวงจารุศิระนะคะ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ตลาดหุ้นไทยค่ะ สำรองที่นั่ง 02338 3000 กด 3 เรียนกันที่โรงแรมอมรีวอเตอร์เกตประตูน้ำ บัตรราคา 9,900 บาท รับอีกเพียงแค่ 5 ที่นั่งเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังมุมมองของนักวิเคราะห์อีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์กันค่ะ